ค่ะ ก็เป็นเรื่องวันนี้เป็น book club นะคะ ก็เป็น chapter สามสิบห้า เรื่อง Health Behavior Therapy มาจากหนังสือเรื่องเอ่อ Public Health and Preventive Medicine Edition ที่ สิบหก ของ Maxey ค่ะ ก็เริ่มเลยนะคะ ก็คือเขาให้คำนิยามว่าตัว Health Behavior อะค่ะ ก็จะเป็นเหมือน core ในการใช้สำหรับ prevention detection แล้วก็ treatment management ของพวก disease ต่างๆ ซึ่งใน ทั้งในอเมริกาแล้วก็ทั้งโลกเนี่ยค่ะเอ่อเรื่องปัจจัยเรื่องเกี่ยวกับโรคแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ death เนี่ยก็จะมีส่วนปัจจัยสำคัญก็คือมีเรื่องของพฤติกรรม อย่างเช่น พฤติกรรมอ่าการสูบบุหรี่ เรื่องอาหาร เรื่องออกกำลังกาย เรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ เรื่อง sexual behavior หรือว่า เอ่อเรื่อง compli compliance ของยา หรือว่าการ avoidance injury ต่างๆ เนี่ย ซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ส่งผลกับตัว disease แล้วก็ death นะคะ ทีนี้ก็คือ ถ้าเราเข้าใจถึงเรื่อง concept ของ health behavior เนี่ย ก็จะทำให้ เอ่อช่วยทำให้คนไข้ มี behavior หรือว่ามี health ที่ดีขึ้นค่ะ เขาก็จะมีตัว literature เกี่ยวกับ health behavior ซึ่งก็มีรวบรวมทฤษฎีเอาไว้ เยอะมาก ดังนั้นก็คือเขาก็จะมาศึกษาว่า ทฤษฎีแต่ละอันเนี่ยที่เอามาใช้แล้วมันสามารถ เอ่อ improve multi เอ่อตัว intervention ได้ยังไงค่ะ ก็ ที่เขาจะมาพูดเนี่ยจะมีทฤษฎีก็คือมีเรื่องกับ ecological model health belief model theory of planned behavior ก็คือ ที พี บี มี transtheoretical model แล้วก็มี social cognitive theory ค่ะ ซึ่งแต่ละอันก็จะมี review evidence แล้วก็รีวิวว่าใช้ไปแล้วเป็นยังไงค่ะ ซึ่ง ตอนแรกสุดที่เกิดเกี่ยวกับเรื่อง Health Behavior Therapy เนี่ย คือเกิดตอนปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ตอนนั้นก็คือเป็น ยู เอส Public Health Service เนี่ยค่ะ ก็พยายามทำการศึกทำความเข้าใจว่าทำไมคน ประชากร ของเขาอะค่ะ ที่ เขาพยายามจะเอาทำเป็น mobile chest X-ray เพื่อ detect ตัว ที บี ในกลุ่มประชากร แต่ว่าก็มีกลุ่มประชากรที่ไม่เข้าเข้าร่วมการศึกษาค่ะ แล้วก็มีคนที่เข้าร่วมเขาก็เลยเหมือนพยายามหาเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งพอต่อมาเนี่ยค่ะ ตัว theory เขาก็เอามาใช้ได้ได้ต่างๆ อย่างเช่น เอ่อดูเรื่องพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์ในขณะขับรถ เรื่องการดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าตัว health behavior เนี่ยค่ะ ก็คือเอามาใช้ใน public health ในแง่ของเป็น health education กับ promotion ได้ ซึ่งก็อยู่กับว่าว่ามี epidemiological หรือว่าตัว static ยังไงด้วยค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้เรื่องของ health behavior เนี่ยก็จะมีเป็น big data ที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งเอามาใช้สามารถตอบคำถามในอนาคตเราไปได้ค่ะ เขาก็บอกว่า ในช่วงสามศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการ เกิดที่ theory อ่าเป็น health behavior ขึ้นมาต่างๆ แล้วก็ในที่วันนี้จะพูดก็มีประมาณหก theory ที่กล่าวมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโมเดลที่ว่าใช้นะคะ ก็คือในเลเวลที่แบ่งออกมาเป็นสี่เลเวลนะคะ ตั้งแต่ individual interpersonal organization แล้วก็ community นะคะ ถ้าในระดับ individual เนี่ยค่ะ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็จะมีเป็น social cognitive theory กับ state of change health belief model ใน interpersonal เนี่ยก็จะมี social support กับ social network organization เนี่ยก็จะเป็น social cognitive theory แล้วก็ community ก็เป็น social ecological model ในเรื่องของอันแรกนะคะ ก็คือ social ecological model เขาก็คือบอกว่าเป็นโมเดลที่เหมือนทำให้เข้าใจ factor ต่างๆ ที่มีผลต่อพฤติกรรม แล้วก็ส่งผลทำให้ เอ่อ ส่งผลทำให้พฤติกรรมนั้นมีความเปลี่ยนแปลง ซึ่ง ตัว factor เนี่ยค่ะ มีทั้งของตัวเองแล้วก็มีทั้งของ environment ซึ่งถ้าเขาสามารถเอาทฤษฎีนี้มาใช้ประยุกต์ใช้นะคะ ก็จะมีเรื่อง มีเรื่องของ บุหรี่มือสอง กับตัวเรื่องของ เอ่อการ การเอ่อ การรับประทานอาหาร high calorie หรือว่าเป็นพวกฟาสต์ฟู้ดในลักษณะในปริมาณมากๆ ซึ่งเขาบอกว่าอธิบายก็คือถ้าในระดับของตัว inter เอ่อ individual เนี่ยค่ะ ก็จะมีเรื่องของ ตัว belief เรื่องของ gender เรื่องอะไรของตัวเอง ต่อไปก็คือระดับที่ใหญ่ขึ้นก็คือจะเป็นเรื่องของ social แล้วก็เป็น environment อื่นๆ ซึ่งตัว social environment อื่นๆ เนี่ยเราสามารถเอามาเหมือนทำให้ตัว individual ดีขึ้นได้ในการ ก็คือปรับปรับข้างนอกเพื่อ ให้เข้ามาหาคนไข้ อย่างเช่นเรื่องของ second hand smoke เนี่ยค่ะ ถ้าเขาบอกว่าสามารถลดการ expose second hand smoke ได้ก็จะเป็นส่งผลดีของ health ของคนไข้อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้อันแรกนะคะ ต่อไปก็เป็นอันที่สองค่ะ เรื่อง Health Belief Model นะคะ ก็คือ เขาพยายามจะอธิบายว่าทำก็คือเรื่องของเอ็กซเรย์ที่กล่าวไปตอนแรกว่าทำไมถึงมีคนที่เข้าร่วมแล้วก็มีคนที่ไม่เข้าร่วมอะค่ะ เขาก็จะบอกว่าคนไข้ที่เข้าร่วมเนี่ยก็คือเหมือนเขาต้องได้รับประโยชน์อะไรบางอย่าง ที่ได้รับจากการไปทำ intervention ในขณะที่คนที่ไม่เข้าร่วมเนี่ย ก็คือเขาต้องมีความเชื่ออะไรบางอย่างที่หรือผลประโยชน์บางอย่างที่จะได้จากการที่ไม่เข้าร่วม intervention นั้น เขาก็จะแบ่งออกมาว่าคนจะเข้าร่วม หรือว่าทำ intervention หรืออะไรต่างๆ เนี่ย เขาก็จะมีอันที่หนึ่งก็คือมีความเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นโรคก็คือเป็น perceived susceptibility ค่ะ อันที่สองก็คือเขาเชื่อว่าตัวโรคที่ที่น่าจะมีเนี่ย น่าจะรุนแรงก็คือเป็น perceived severity อันที่สามเนี่ยก็คือเขาเชื่อว่าถ้าเขาได้รับ intervention หรือเข้าร่วมหรือว่าอะไรพวกนี้จะสามารถลดความรุนแรงของโรคหรือ condition ได้ก็คือเป็น perceived benefit แล้วก็อันที่สี่เนี่ยเขารับรู้ว่าอะไรคือเหมือนเอ่ออุปสรรคหรือว่าอะไรที่จะทำให้ได้ benefit น้อยเนี่ยก็คือเป็น perceived barrier แล้วก็ที่เหลือก็คือจะเป็น call to action ก็คือความพร้อมในการปฏิบัติของคนไข้แล้วสุดท้ายอันที่อันที่หกเนี่ยก็คืออื่น ๆ มากๆ ที่ว่าเป็นปัจจัยเกี่ยวข้องอย่างเช่นเรื่อง self efficacy ซึ่งเดี๋ยวจะไปกล่าวในเรื่องของ social cognitive theory ต่อไปค่ะ ก็คือถ้าเขาเอามาใช้ในเนี้ยค่ะ เขาก็จะยกตัวอย่างเช่นการ screening เอ่อ hypertension ในคนไข้ที่ยังไม่มีอาการ ซึ่งคนไข้เนี่ยเป็น high risk ต่อเป็น heart disease กับ stroke แต่ว่าด้วยว่าเขายังไม่มีอาการเนี่ย เขาจะสามารถมารักษาก็คือต้องให้เขารับรู้ว่าเขาเป็น hypertension ก็คือรู้ว่าเขาเป็นโรคเป็นโรคแล้วเขาต้องเข้าใจว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น heart disease หรือเป็น stroke ได้ ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อชีวิตตรงนี้ก็คือเป็น perceived severity แล้วก็เขาต้องเข้าใจว่าการกินยาหรือว่าการไปเข้าลดน้ำหนักเนี่ย จะทำให้เอ่อลดความรุนแรงของโรคตรงนี้ก็คือเป็น perceived benefit ค่ะ แล้วเขาก็เรื่องว่าการกินยาหรือว่าอะไรเนี่ย จะทำให้ไม่ก็คือเหมือนที่คล้ายๆคนไทยบอกว่ากินยาแล้วเดี๋ยวตับพังไตพังเนี่ย เขาต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่แบบ เออ มันมีแบบทั้ง side effect ตรงนั้น แล้วก็คือความเข้าใจที่มันถูกต้องอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็น perceived barrier อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของ theory of planned behavior นะคะ ก็คือเขาบอกว่าเป็นทฤษฎีบอกว่าตัว behavior เนี่ยที่ถูก plan ออกมาเนี่ยก็คือต้องมีมีแบบตัว reason reason ก่อนก็คือมีเหตุผลของมันก่อนที่ว่าเกี่ยวข้องกับทั้งความเชื่อ attitude ทั้ง norm อะค่ะ แล้วถึงจะออกมา ก็คือคนไข้ต้องมีความรู้สึกว่าเขาสามารถทำได้ในตัวของเขาก่อนเขาถึงจะออกมาเป็น behavior intervention ค่ะ ก็คืออย่างในรูปนะคะรูปเอามาจากอันอื่นนะคะ ก็คือต้องมีทั้งสามอย่างรวมกันทั้ง attitude ทั้งตัว norm ทั้งเอ่อ behavioral control ถึงจะรวมอันออกมาเป็น inter intention แล้วถึงออกมาเป็น behavior ได้ค่ะ ซึ่งเขาก็บอกว่าตัว plan behavior เนี่ยค่ะ ตัวทฤษฎีนี้ก็คือใช้ในทั้งเรื่องของ smoking drinking health service sun protection breastfeeding เอช ไอ วี เอช ไอ วี control เอส ที ดี หรือว่าการใช้ contraceptive คือใช้ใน multiple use มากในการทำแบบเป็น primary อ่า prevention ค่ะ เขาก็บอกว่าตัว theory เนี่ยค่ะ ใช้ในการอธิบายว่าทำไมคนที่ expose คือมีคนที่ทั้งคนที่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้กับคนที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้หลังจากไปเข้า Health Education Program หรือว่าอะไรต่างๆมาค่ะ ซึ่งคุณฟิตเบนกับตัวทีมเขาอะค่ะ เขาก็บอกว่าเอาตัวทั้งสองอันเนี้ยค่ะ มารวมกันเป็น theory ชื่อ Major Behavioral Therapy แล้วก็รวมกันเนี่ยก็จะกลายเป็นชื่อ Integrate Behavior Model ค่ะ ก็ใช้เป็น framework ในการแบบระบุว่าความเชื่อ specific ความเชื่อของตัวคนไข้ที่หรือว่าเป็นตัว population ที่จะทำให้เกิด behavioral change เนี่ยค่ะ ว่ามันคืออะไรค่ะ แล้วก็อีกทฤษฎีหนึ่งนะคะ ก็คือพูดถึงเรื่อง state of change นะคะ ก็คือเป็น trans theoretical model อันนี้ก็คือเป็นพูดถึงเรื่องว่าทฤษฎีที่คนจะสามารถเลิกหรือว่าจะทำอะไรบางอย่างได้มี state ในจิตใจอยู่ห้าอย่างค่ะ ก็คือ อันแรกก็คือเป็น pre-contemplation ก็คือยังไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ contemplation ก็คือเริ่มมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ สุดท้ายก็คือเป็น maintenance นะคะ ก็คือว่าเขาอยู่กับพฤติกรรมใหม่ได้แล้วยังแล้วก็ถ้าอีกอันหนึ่ง ถ้าไปคลินิกเลิกบุหรี่มาเขาจะบอกว่ามี remission ก็คืออาจจะมีคนไข้บางส่วนที่กลับไปอยู่พฤติกรรมเดิมก็จะกลับเข้าไปสู่เป็นวงจร cycle ได้ค่ะ ก็อธิบายออกมาเป็นรูปได้ค่ะ ก็จะวงเป็นวงกลมไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งอาจจะมีทั้งคนที่สมมุติว่าเป็น pre-contemplate มา contemplate มา preparation preparation แล้วอาจจะย้อนกลับเข้าสู่ contemplation ได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถ detect ว่าคนไข้อะมีความตั้งใจหรือว่าเออการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วยังไงบ้าง อย่างเช่นในคลินิกเลิกบุหรี่อะค่ะ ก็จะมีคำถามประมาณว่าคุณที่มาที่คลินิกเนี่ย มีความตั้งใจอยากจะเลิกบุหรี่หรือยัง มีได้การเตรียมตัวทำอะไรไปแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเรา identify ได้ว่าคนไข้อยู่ตรง stage ไหนของตัว stage of change เนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถไปช่วยเขาได้ตรงจุด อย่างเช่น ถ้าเขาสมมุติว่าเขาบอกว่าเขาเริ่มเลิกบุหรี่มาได้สักประมาณสองสัปดาห์ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นเริ่มเป็น action phase แล้วเราก็อาจจะให้กำลังใจคนไข้เป็น positive reinforcement อย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าคนไข้เป็น remission remission ไปแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมาคุยกับคนไข้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำให้ถึงทำให้ remission นะคะ ก็การพูดหรือการ
เดี๋ยวโทษทีนะเขาเขาใช้คำว่า remission จริงๆมันหรือว่าหรือว่า relapse กันแน่มันน่าจะเป็น relapse หรือเปล่า
มีทั้งสองคำเลยค่ะอาจารย์แล้วแต่ว่าไปเป็นของ reference ไหน ถ้าเป็น reference ในนี้จะไม่มีคำว่าทั้ง remission ทั้ง relapse อะค่ะ
โอเคครับต่อเลยครับ
ค่ะค่ะ ก็อยู่เลยว่าคนไข้อยู่ตรง stage ตรงไหนก็ทำให้สามารถพูดคุยกับคนไข้หรือทำให้เข้าใจคนไข้ แล้วก็ทำให้เข้าทำให้ intervention เข้าไปได้ถูกต้องค่ะ สุดท้ายค่ะก็คือเป็นเรื่องของ social cognitive theory นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของ cognitive ของคนไข้ที่เอาไว้อธิบายว่าทำไมถึงมนุษย์ทำพฤติกรรมนั้นๆ ซึ่งมันมีประกอบด้วยสามอันก็คือเป็นทั้ง dynamic reciprocal แล้วก็ก็คือเป็น factor ของส่วนตัวค่ะ แล้วก็เป็น environment influence ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าตัว social cognitive theory อะค่ะ ไม่ได้ดูแค่ ประสบการณ์ของตัว คนไข้หรือคนคนนั้นเอง แต่ว่าได้มาจากการ observe ผู้อื่นหรือว่า เป็นการกระทำของคนอื่นด้วยค่ะ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับ self efficacy ค่ะ ก็คือความสามารถในที่ว่าคนคนหนึ่งเชื่อว่าเขาจะสามารถทำพฤติกรรมนั้นได้ หรือสามารถนำ เอาชนะอุปสรรคหรือ challenge นั้น ๆ ได้ มีผลต่อทำให้พฤติกรรม เปลี่ยนแปลงอะค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของ health behavior ค่ะ แล้วก็เขาก็ตัว key ของตัว social cognitive theory อะค่ะ ก็คือจะ เหมือนใช้เพื่อทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการ response ในการของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทั้งใน environment หรือพวก role model หรือมีการ reinforce เนี่ยค่ะ ก็ใช้เข้ามาตรงนี้เพื่อโปรโมททำให้เกิดเป็น health behavior ค่ะ พูดถึงทฤษฎีมาทั้งหลายนะคะ เขาก็ถามว่ามีการเอาไปใช้ไหมมีอะไร effective ไหม ในเรื่องของเรื่องเอ่อ theory of health behavior research นะคะ เขาก็บอกว่ามีการรีวิว theory ตั้งแต่ปี สองพัน ถึงปี สองพันห้า เนี่ยค่ะ ก็ออกมาเป็น theory ที่เขาใช้ นะคะ ก็มี article อยู่ n เท่ากับ หกสิบเก้า ใช้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า theory เขาก็บอกว่ามี หกสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถูก inform ในตัว study สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็คือบอกว่า apply สามจุดหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยว่าจะได้ test แล้ว เก้าจุดสี่ เนี่ยก็คือ เป็นการ build theory ใหม่ๆ ซึ่งเราอ่ะจุดประสงค์สูงสุดของตัวการรีวิวหรือว่าอะไรใด ๆ เนี่ยก็คืออยากหาว่า ตัว theory อะค่ะ ได้ถูก เอาไป create อะไรใหม่ ๆ ซึ่งมันจะออกมาได้ประมาณ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะคะ แล้วก็ คนที่ชื่อ เอฟ โอ เซรีกับทีมงานเขาก็ conduct เอา สี่สิบ interview กับ ห้าสิบเก้า โปรแกรม ใน site ของเขาก็คือทำเกี่ยวกับ National Breast and Cervical Cancer Early Detection Program เขาบอกว่าเอาพวกคนที่ อยู่เป็นเหมือน งานวิจัยเขามาดูว่าเขาเข้าใจว่า strategy หรือว่าอะไรที่เขาเอามาใช้เนี่ยเกี่ยวข้องกับ theory ต่างๆ มากน้อยแค่ไหนค่ะ ก็ ปรากฏว่าก็คือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของตัว responder เนี่ยบอกว่า เออมี theory ที่ใช้ อยู่ แต่ว่าเหมือนน่าจะไม่ได้บอกว่า theory ที่ใช้ได้คืออะไร แค่บอกว่ามีส่วน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะบอกได้ว่า theory ชื่อ theory อะไรได้มากกว่าหนึ่งหรือ ได้มากกว่าหนึ่งชื่อค่ะ ก็ชื่อที่บอกก็จะมี social marketing state of change มี health belief model social influence influence theory social network แล้วก็ peer to peer theory ค่ะ แล้วก็ของการศึกษาของชีแลแล้วก็ทีมนะคะ ก็เขาจะ analysis สองร้อยสี่ เอ่อ experiment นะคะ มาดู เรื่องเกี่ยวกับว่า cognitive เกี่ยวกับ attitude norm แล้วก็ self efficacy ซึ่งเขาบอกว่าตัว study เนี่ยค่ะ ก็เหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนของ intervention ในระดับเล็กๆได้ แล้วเขาก็บอกว่า ตัว effect เนี่ย effect size ไม่ได้ต่างกับตัว systematic ค่ะ ในเรื่องของตัว target behavioral กับตัว methodology ค่ะ เขาก็สรุปว่าการเอา ตัว experiment support มาใช้ในเรื่องของ health behavior therapy เอ theory เนี่ยค่ะ ก็จะช่วย support เรื่องของ health behavior change ด้วย แล้วก็มีการรีวิว ของ meta analysis อะค่ะ เรื่องเกี่ยวกับ theory based intervention เขาก็ เจอว่ามีแปด public ในของ meta analysis ซึ่ง มี สี่สิบเอ็ด review exclude ออกค่ะ ว่าเหมือนไม่ได้ใช้ตัว meta เมื่อเทียบตัว meta ว่าใช้กับเทียบกับไม่ใช้ค่ะ สรุปก็คือเขาก็พอจะมีหลักฐาน ช่วยได้บ้างว่าในการเอา theory ต่างๆ มาใช้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนไข้เนี่ย ก็ จะทำให้มีประสบความสำเร็จได้มากกว่าการที่ไม่ใช้ theory อะค่ะ ซึ่ง theory ต่างๆ เนี่ยก็จะมีประโยชน์ในการเอามาช่วยในการ planning ทั้ง อ่า implementation หรือในการ evaluate intervention ต่างๆ ค่ะ แล้วก็ สามารถทำให้เขา pinpoint ได้ว่า คน ที่จะเข้ามาร่วมใน intervention หรือว่าอะไรเนี่ยค่ะ รู้ว่าจะควรพัฒนาหรือว่า organize intervention โปรแกรมยังไง ทำให้รู้ว่าควรจะ shape โปรแกรม strategy ให้เข้าถึงกับ population ยังไงค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือใช้ในการช่วยในการ identify ทั้งตัวของเรื่อง monitor measure แล้วก็ตัว compare โปรแกรมต่างๆ ในอนาคตต่อค่ะ ก็มีประมาณนี้ค่ะอาจารย์
โอเคครับ <coughs> ไม่ทราบมีใครมีคำถามหรือคอมเมนต์ไหมครับ
อ๋อครับขออนุญาตถามนิดนึงครับพอดีตะกี้ฟังตรง state of change ไม่ทันว่า remission ที่ว่าหมายหมายถึงยังไงนะครับ
ก็คือช่วงที่คนไข้จาก maintain ที่ maintain ได้จะมีบางส่วนที่จะกลับไปใช้ใหม่อะค่ะอย่างเช่นอยู่ในคลินิกเลิกบุหรี่อะค่ะ maintain ก็คือเป็นช่วงที่เขาแบบหยุดสูบมาได้ระยะหนึ่งนานๆ อย่างเช่น หยุดสูบมาได้แบบหกเดือนหนึ่งปี remission เนี่ยก็คือคนไข้กลับไปสูบใหม่ค่ะ
เอ๊ะเหรอครับ
นี่ผมถึงรู้สึกว่าไม่น่าใช้คำว่า relapse นะ relapse ก็คือ failure ก็คือหวนกลับไปทำพฤติกรรมเดิมใหม่ทีนึง
น่าจะเป็นคำคือน่าจะในตัวบางอันอธิบายอาจจะแบบ มันเพราะว่าถ้าที่ที่ดูมีคือมีทั้งสองแบบเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าหนูเห็นด้วยอาจารย์นะคะ ว่าควรจะใช้คำว่า relapse มากกว่าคำว่า remission ถ้า remission ก็คือน่าจะดีแล้วสงบแล้ว
ใช่ remission ความหมายมันที่เราคุ้นเคยคือมันเหมือนกับโรคนี้มันหายไปแล้ว ก็เหมือนกับว่าพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยได้หายไปจากคนคนนี้แล้วเขาหันมาปฏิบัติพฤติกรรมดีได้ถาวรประมาณนั้นนะในคือตัวโดยตัวศัพท์มันชวนให้เข้าใจอย่างนั้น แต่ว่าที่เพชรวิไลอธิบายมามันคือ
ค่ะ
failure ใช่ไหมเขาหวนกลับไปทำพฤติกรรมที่แย่ๆเหมือนเดิมไอ้ศัพท์ตรงนี้ที่เราคุ้นเคยกันคือ
ใช่
relapse เหมือนกับโรคมัน relapse กลับมาใหม่โรคติดบุหรี่กลับมาใหม่อีกแล้ว จากเดิมที่เคยหยุดไปได้คือรักษาหายไปแล้วแล้วก็กลับมาใหม่ถ้าจะเทียบกันอย่างนั้นนะอันนี้เป็นไรเรื่องนี้เดี๋ยวติดติดก่อนเดี๋ยวไปค้นอีกทีว่าตกลงมันใช้ศัพท์อะไรกันแน่นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ที่สุปกรณ์สงสัยคือแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์เพราะว่าฟังดูเหมือน remission มันจะงงๆกับความหมายที่บอกนะครับก็คิดว่าน่าจะ relapse ครับ
ครับครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวพี่วิลาลองไปรีวิวดูตรงนี้อีกทีนึงนะ
ได้ค่ะอาจารย์
ถ้ามีคำถามหรือคอมเมนต์เพิ่มเติมไหมครับ อาจารย์ชโลพลขอสไลด์ เดี๋ยวทางเดี๋ยวให้ทางทีมการศึกษาเตรียมให้อาจารย์นะ ก็เป็นเรื่อง เอ่อส่วนตัวเป็นเรื่องที่เข้าใจ ไม่ง่ายนะ เรื่องไอ้ไอ้ตัว theory เกี่ยวกับ การเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ย คือมันเป็นมันเป็นปัญหาที่เราเจอบ่อย ว่า ทำไมคนไข้ถึง ไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรมจากพฤติกรรมเดิมที่อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพ ไม่ยอมปฏิบัติพฤติกรรมใหม่ที่ดีต่อสุขภาพ มันก็จะมีทฤษฎีเยอะมาก ถ้าที่ดูตามที่เพชรวิไลนำเสนอใช่ไหมจากมีคนรีวิว paper ไม่กี่ paper หกสิบกว่า paper แต่มีทฤษฎีเป็นร้อยเกือบร้อยสี่สิบเลย คือจำนวนทฤษฎีมีมากกว่าจำนวน paper ที่รีวิวอีกแสดงว่ามันมีทฤษฎีก็คือมีคนคิดเรื่องนี้เป็นคิดเป็น framework เรื่องนี้เยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ ผมเข้าใจว่าในบทนี้ในหนังสือเล่มนี้เขาคงพยายามที่จะเอา เอาทฤษฎีที่มีคนพัฒนาขึ้นมาเยอะแยะไปหมดนี้มาลอง รีวิวเขียนให้เราดูว่ามันมีทฤษฎีอะไรบ้างที่ มันอาจจะเข้าใจง่ายหน่อยบวกกับอาจจะมี evidence support บ้างว่าเอามาใช้แล้วมันมี benefit ก็คือมี ประโยชน์ในการ ช่วยเพิ่ม อัตราการเปลี่ยนพฤติกรรมของ ของประชาชนได้จริงๆ แล้วก็เขาก็ยกมาหก theory ใช่ไหมฮะ มีผมจำชื่อมันได้ไม่หมดนะหก theory นะครับ อะไรนะ social cognitive theory health belief model trans theoretical model of change อ่าแล้วก็อะไรนะ social ecological model กับอีกอันหนึ่งคืออะไรนะที่อะไรอะไร plan health อะไรเนี่ยไม่ใช่ อ่า theory of planned behavior นะครับ หกหกทฤษฎี อันนี้เขายกมาให้ดูแค่หกนะ แล้วพยายามอธิบายให้เราฟังว่าไอ้หก theory เนี่ยมันมี concept เป็นอย่างไรนะครับ มันก็ไม่ต้องพูดถึงว่าที่มันมีอยู่ในในข้างนอกที่ไม่ได้เอามารีวิวในในในหนังสือนี่เป็นร้อย theory คืออะไรบ้าง แต่อย่างนั้นแม้แต่หก theory แค่หกนี่เราก็เข้าใจมันยากแล้ว เอ่ออาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจนิดนึง ในหก theory นี้มันอันที่เราจะคุ้นเคยที่เราจะเจอบ่อยๆ ก็จะมี trans theoretical model of change ซึ่งรู้สึกใช้เป็น theory หลักเลยในการ เอ่อ treat คนที่ติดบุหรี่นะ กับไอ้ health belief model อีกอันหนึ่งที่พูดถึงคนพูดถึงกันเยอะๆนะครับ ก็เป็นอันที่เราอาจจะคุ้นเคยและเข้าใจมันมากกว่าอื่นหน่อยนะ หลักการผมก็คิดว่าเป็นอย่างนี้หลักการก็คือมันเป็นการพยายามหาคำอธิบายว่าทำไมคนคนหนึ่ง จึงไม่เปลี่ยนพฤติกรรมจากพฤติกรรมที่ไม่ดีให้เป็นพฤติกรรมที่ดี มันก็จะต้องมีปัจจัย ที่ที่เกี่ยวข้องหลายอย่าง ก็มีคนพยายามจะศึกษามาว่าไอ้ปัจจัยที่มันจะ เป็นตัวที่ determine ว่าคนจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนพฤติกรรมมันคืออะไรนะครับ แล้วก็มีคนพัฒนาเป็นทฤษฎีขึ้นมา ทีนี้ทำไมต้องรู้เรื่องนี้ก็เข้าใจว่ามันน่าจะมีประโยชน์ตอนที่เรา ต้องการ คือหน้าที่ของเรานี่คือเราต้องพยายามทำให้คนไข้ของเราเปลี่ยนพฤติกรรมไปเป็นพฤติกรรมที่ดีใช่ไหม ในบางคนเราก็จะเจอว่าทำไมบางคนเนี่ยเออเขาก็มีความรู้นะจะบอกว่าเขาไม่รู้ก็ไม่ใช่เขาก็มีความรู้เราเคยอธิบายให้ฟังหลายครั้งแล้วว่า เอ่อพฤติกรรมเดิมที่เป็นอยู่เช่น การไม่การสูบบุหรี่หรือว่าการไม่ออกกำลังกายหรือความอ้วนอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งไม่ดีมันมีผลเสียต่อสุขภาพอย่างไรคือเขาก็รู้แต่ทำไมเขาไม่เปลี่ยนพฤติกรรมอ่ะทำไมรู้แล้วยังไม่เปลี่ยนมันก็มีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้องนะก็จะมีทฤษฎีที่พยายามอธิบายว่าปัจจัยอื่นนอกจากเรื่องของความรู้เนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวข้องบ้าง แล้วพอรู้ตรงนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะนำไปสู่การคิดวางแผนแก้ไขว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นการจะเปลี่ยนคนคนหนึ่ง ที่อาจจะมีความรู้ดีอยู่แล้วแหละแต่ไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ย จะเปลี่ยนให้เขาพยายามทำให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเราควรจะต้องไปเสริมอะไรอีกนอกจากเสริมเรื่องความรู้นะ เช่นจะไปเปลี่ยน attitude ของเขานะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นไปตามทฤษฎี มันก็คงมีประโยชน์ตรงนั้นอยู่ ก็ เอ่อ น่าน่าจะน่าจะน่าจะเป็นเป็นเป็นส่วนที่เราน่าจะต้องทำความเข้าใจกัน